ล่ะ ถ้าเผื่อมันแบบ กรอบๆเนี่ยมันจะแบบ
ข้างในมัน
มันจะซุปปรีสมากเลยนะ
นุ่ม
มันจะอะไรนะ
ซุปปรีส
อะไรสุปี
แต่ว่า
คืออะไรอะอะไรคือสุปีสุปี
คืออะไรอ่ะ
เขามันจะสับอะไรของเขา
มีภาษาอะไรเนี่ยสุปี
ตอนนี้ไม่ค่อยร้อนเลย
คืออะไร
คือรอ
โอเคนะ
คืออะไร
ใครกล้ากินตอนนี้
ไม่ค่อยกล้า
มุก้าค่ะมุก้ามุก้า
โยนเข้าเลย
ไม่ดีค่ะไม่ดี
แล้วกลืนเลยนะ
โอ้โห
<laughs>
เป็นอะไรที่เสียบท้องมากเสียบท้องมาก
จัดไป
เอานี่มาใส่ดูเร็วๆไม่ดีไม่ดี
พยาบาลบอกว่าไม่ดีไม่ดี ไม่ดี
แต่พยาบาลบอกว่าฉันยังไม่ได้เรียนเลย
แต่พยาบาลมานี่ไม่เคยทำอะไรให้เลย
ฉันยังไม่ได้เรียนเลย
ฉันยังไม่ได้เรียนเลย
ฉันเข้าฉันมานี่เลยอ่ะ
อันไหนที่รสละ
ตรงกลาง
ได้ละ
อุ้ยกรอบอ่ะ
พยาบาลบอกฉันอุตส่าห์จับฉลากได้
ฉันจับฉลากได้เลย
ทำไมของกลุ่มนี้กุ้นนิ่มเกินกลุ่มอื่น น้ำซุปช่างถูกป่ะ
มาดูใครช่าง
พี่หอน
มุก
ไม่ได้ไปอยู่ที่เตาตลอด
นั่น เนี่ย
อุบะ